เปลือกไข่ที่แข็งแกร่งดุจเพชรได้ระเบิดออกจากภายใน ไม่ใช่การฟักตัว แต่มันคือการปลดปล่อย แสงสว่างอันเจิดจ้าที่ร้อนแรงยิ่งกว่าดวงอาทิตย์นับพันดวง ได้พวยพุ่งทะลักออกมาบดบังทุกสรรพสิ่ง เหล่านาคที่กำลังเฝ้าดูอยู่ กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แสงนั้นไม่ได้ให้ความอบอุ่น แต่มันแผดเผา คลื่นพลังงานมหาศาลอัดกระแทกจนวิมานใต้มหาสมุทรสั่นสะเทือน ราวกับจะพังทลาย และเมื่อแสงนั้นจางลง ท่ามกลางเปลือกไข่ที่แตกกระจายเป็นผงธุลี ร่างหนึ่งได้ยืนตระหง่าน นี่หาใช่ทารกแรกเกิด นี่คืออวตารที่สมบูรณ์แบบ ร่างของท่านสูงใหญ่กำยำดุจมหาเทพนักรบ ปลายปีกแต่ละเส้นลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาสีแดงก่ำราวกับทับทิมล้ำค่า กวาดมองไปรอบๆอย่างเยือกเย็น แต่แฝงไว้ด้วยพลังทำลายล้างที่อัดแน่นจนอากาศรอบกายบิดเบี้ยว พญาครุฑได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และแล้วเขาก็ได้เห็นนาง ณมุมหนึ่งของวิมาน สตรีผู้หนึ่งที่ควรจะสง่างาม บัดนี้กลับอยู่ในสภาพที่น่าเวทนา นางสวมอาภรณ์ที่ขาดรุ่งริ่ง ข้อเท้าของนางถูกล่ามไว้ด้วยโซ่ตรวนแห่งความอัปยศ นางกำลังคุกเข่า ขัดพื้น ท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเหล่านางนาคบริวาร
เร็วสิ นางทาสวินตา
นางนาคตนหนึ่งตวาดลั่น
ขัดให้สะอาด ไม่อย่างนั้นวันนี้เจ้าไม่ต้องกินข้าว
วินตา ทาสสองคำนั้นสะท้อนก้องอยู่ในโสตประสาทของพญาครุฑเขามองสตรีผู้นั้น เขามองโซ่ตรวนที่ข้อเท้าของนาง และเขาก็มองไปที่นางกัทรูที่กำลังจิบน้ำอยู่บนบัลลังก์อย่างสบายอารมณ์ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขาก็ได้เข้าใจทุกอย่าง สตรีผู้นั้นคือมารดาของเขา และนางกำลังถูกกระทำ ความโกรธที่อัดแน่นอยู่ภายใน บัดนี้ได้ระเบิดออกมาแล้ว มันไม่ใช่ความโกรธธรรมดา มันคือโทสะแห่งอวตาร บังอาจนัก เสียงคำรามแรกของเขาไม่ได้เป็นเสียงพูด แต่มันคือเสียงของพายุ และอสนีบาตที่ฟาดผ่าลงมาพร้อมกัน คลื่นพลังอัดกระแทกจนเหล่านางนาคบริวารที่อยู่ใกล้มารดาของเขากระเด็นไปคนละทิศละทาง
เจ้าเป็นใคร
นางกัทรูเบิกตากว้างด้วยความตื่นตระหนก
ลูกของนางวินตาเหรอ
เจ้ากล้าดียังไง
พญาครุฑเอ่ยเสียงลอดไรฟันเปลวไฟเริ่มลุกท่วมร่างของเขา
กล้าดียังไง มาจับมารดาข้าเป็นทาส
แล้วจะทำไม นาคราชตนหนึ่ง บุตรชายคนโตของนางกัทรูพ่นลมหายใจอย่างดูแคลน นางนั่นแพ้พนัน มันก็สมควรเป็นทาส และแก ลูกของนางทาสก็คือทาสเหมือนกัน พวกเราจับมันมาเป็นทาสรับใช้ตัวใหม่
สิ้นเสียงคำรามนั้น มหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งแห่งไตรภพก็ได้อุบัติขึ้น
เหล่านาคราชนับพันตน บุตรแห่งนางกัทรู พุ่งทะยานออกจากทุกมุมมืดของวิมาน มันคืออสูรแห่งท้องทะเลลึก
บางตนมีเกล็ดเป็นนินการ บางตนมีเกล็ดเป็นมรกต พวกมันอ้าปากกว้างพ่นทะเลพิษสีดำทะมึนเข้าใส่พญาครุฑ พิษนี้ร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าหินที่มันสัมผัสยังต้องละลายเป็นควัน
พญาครุฑไม่หลบแม้แต่ก้าวเดียว เขาเพียงแค่สะบัดปีก
พายุคลั่งที่เกิดจากการสะบัดปีกเพียงครั้งเดียวมันรุนแรงยิ่งกว่าพายุหมื่นลูกรวมกัน คลื่นพิษสีดำทั้งหมดถูกตีย้อนกลับไปหาเจ้าของ
เหล่านาคราชนับร้อยตนที่อยู่แถวหน้ากรีดร้องโหยหวน
ร่างของพวกมันถูกพิษของพวกมันเองกัดกร่อนจนแหลกเหลวในพริบตา ฆ่ามัน ฆ่ามัน รัดมันให้แหลก เหล่านาคที่เหลือบ้าคลั่ง พวกมันเปลี่ยนกลยุทธ์ พุ่งทะยานเข้ามาราวกับสายน้ำหลาก ใช้ร่างที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าของพวกมันเข้าพันธนาการพญาครุฑจากทุกทิศทาง นาคนับร้อย นับห้าร้อย พันธนาการร่างของเขาไว้จนกลายเป็นก้อนเนื้อขนาดยักษ์ที่กำลังบีบรัด บีบมัน บีบให้กระดูกมันแหลกเป็นผง
แรงบีบรัดมหาศาลเริ่มกดทับ มันมากพอที่จะบดขยี้ภูเขาให้เป็นธุลี แต่ทว่า น่ารำคาญ
เสียงนั้นดังออกมาจากใจกลางก้อนเนื้อ และแล้วร่างของพญาครุฑได้ลุกโชนเป็นดวงอาทิตย์ดวงที่สอง เปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ร้อนแรงที่สุดในจักรวาลได้ระเบิดออกจากร่างของเขา มันแผดเผา
เหล่านาคราชนับร้อยที่กำลังพันธนาการเขาอยู่ กรีดร้องเป็นครั้งสุดท้าย ร่างของพวกมันถูกเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านในเสี้ยววินาที มหาสมุทรที่อยู่รอบวิมานเดือดพล่าน
บัดนี้ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นเขาได้อีกแล้ว
ได้เวลาล้างแค้น
พญาครุฑกลายเป็นลำแสงสีทองแห่งความตาย เขาพุ่งทะยานเข้าสู่ใจกลางกองทัพนาคนับพัน นี่ไม่ใช่การต่อสู้ นี่คือการสังหารหมู่
กรงเล็บของเขาที่คมยิ่งกว่าวัชระ ฉีกกระชากร่างของเหล่านาคราชจนขาดสะบั้นราวกับกระดาษ จะงอยปากของเขาที่แข็งแกร่งดุจเพชร จิกทำลายกะโหลกของเหล่านาคจนแตกละเอียด ปีกของเขาที่กว้างใหญ่ดุจท้องฟ้า ตบ ฟาด กวาดเหล่านาคจนกระเด็นไปอัดกับผนังวิมาน ความเร็วของเขาใต้น้ำนั้นเร็วยิ่งกว่าความคิด เขากลายเป็นพายุหมุนใต้น้ำกวาดทุกชีวิตที่ขวางหน้า เลือดสีเขียว สีคราม สีแดงของเหล่านาคไหลนองจนมหาสมุทรกลายเป็นสีเลือด นางกัทรูเบิกตากว้าง นางตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว บุตรนับพันของนาง บัดนี้เหลือไม่ถึงครึ่ง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
นางกรีดร้องสุดเสียง
เรายอมแล้ว ยอมแล้ว ได้โปรดไว้ชีวิตลูกๆข้าด้วย
พญาครุฑผู้ที่กำลังจะฉีกร่างนาคอีกตน หยุดชะงัก เขาลอยตัวขึ้นมา ร่างอาบย้อมไปด้วยเลือดของศัตรู เปลวไฟรอบกายเขายังคงลุกโชน ดวงตาสีแดงก่ำจ้องเขม็งไปยังนางกัทรู
เจ้าพูดว่าอะไรนะ
ข้า ข้ายอมแพ้
นางกัทรูร้องไห้
ท่าน ท่านต้องการอะไร ข้าจะยกให้ทุกอย่าง ขอเพียง ขอเพียงท่านไว้ชีวิตพวกเรา
พญาครุฑหันไปมองมารดาของเขาที่บัดนี้ยืนตะลึงตัวแข็งทื่อ
ปลดปล่อยมารดาข้า
เขาคำราม
ได้ได้
เหล่านาคที่เหลือรอดรีบเลื้อยเข้าไปปลดโซ่ตรวนให้นางวินตาทันที นางวินตาเป็นอิสระแล้ว นางวิ่งเข้ามากอดบุตรชายของนางทั้งน้ำตา
พอแล้วลูก พอแล้ว เราไปจากที่นี่กันเถอะ
พญาครุฑกอดมารดาไว้ แต่แววตาของเขายังคงลุกโชน
ยัง
เขาหันไปมองเหล่างูพิษที่เหลือ
นางเป็นอิสระ แต่ความอัปยศที่มารดาข้าได้รับตลอดห้าร้อยปีนี้ มันยังไม่จบ
เหล่านาคหน้าซีดเผือด ท่าน ท่านจะเอาอะไรอีก
พวกเจ้ากล้าดียังไง มาหลอกใช้มารดาข้า มาทำให้นางต้องทนทุกข์ พวกเจ้ามันเจ้าเล่ห์และไม่คู่ควรที่จะมีชีวิต
เดี๋ยว นาคราชตนหนึ่ง ผู้ที่ดูจะฉลาดที่สุด เอ่ยขึ้น
สิ่งที่แม่ของท่านเสียไปคือคำพนัน ถ้าเช่นนั้นก็ต้องชดใช้ด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ถ้าท่านสามารถนำน้ำอมฤตจากสวรรค์มาให้พวกเราได้ พวกเราจะยอมรับใช้ท่านและมารดาของท่านชดใช้ความผิดนี้ตลอดไป
มันคืออุบายสุดท้าย อุบายที่คิดว่าเขาไม่มีวันทำได้ การขโมยน้ำอมฤตหมายถึงการประกาศสงครามกับองค์อิน กับทวยเทพทั้งสวรรค์
พญาครุฑผู้อวตารแห่งเปลวไฟ จ้องมองเหล่านาคที่เหลือด้วยแววตาที่ลุ่มลึก ก่อนที่เขาจะแสยยิ้มออกมา
น้ำอมฤตงั้นหรือ
เขาก้มลงกราบมารดาของเขา
ท่านแม่โปรดรอข้าอยู่ที่นี่ ข้าจะไปนำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก มาล้างเท้าให้ท่าน และพวกเจ้าเหล่าอสรพิษ
เขาหันไปมองนางกัทรู
จงดูแลมารดาข้าให้ดี เพราะถ้าข้ากลับมา และเห็นนางมีแม้แต่รอยขีดข่วนข้าจะเผาทั้งมหาสมุทรให้สิ้นซาก
สิ้นเสียงคำรามนั้น ร่างของพญาครุฑก็กลายเป็นลำแสงสีทอง พุ่งทะยานออกจากมหาสมุทรแหวกม่านเมฆทะลวงชั้นบรรยากาศ ภารกิจคือการชิงสิ่งที่พระอินทร์หวงแหนที่สุด สงครามที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น